หนูกินองุ่นรอแล้วเนี่ยรอ
โอ้โห
เราอยู่กันใน Minecraft iSMP ครับผม วันนี้เราอยู่กับกินอเนี่ยหนึ่ง
พี่นุ้ยไปไหนแล้ววะ เราไปทางไหนเนี่ย
ใช่
โอ้โห อ้าว
เอา
จูโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยตายจริง
เอาพี่ไซมอนเอางี้เหรอ
โอ้ย แม่งดัง เดี๋ยวเมื่อกี้มันแข่งกันเหรอวะ
สักลูลิก กู จงดู พลังอะไรขีดจำกัด ลงทุนกับกูอ่ะไม่เคยขาดทุน
และสักลุกลิกู
ใช่ใช่ใช่แล้ว
โกโก้สูตรโบราณคิดสูตรได้เมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน
น่ารักกันจริงๆ โอเค3 2 ไป ไป ก่อนนะครับตามสบายนะครับ
ผม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แต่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 เว้ย
แต่แต่แต่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
อะไรวะ
นี่กูต้องใช้แคลไซต์ตลอดเลยเนี่ยร้านกูยังต้องใช้อยู่นะโอ้โหเฮ้ย
เอ้าแล้วออกแบบใช้แคลไซต์ทำไมมันไม่ใช้
ก็มันชอบว่ะ
แล้วจะบ่นทำไม
แล้วจะบ่นทำไมวะ
แล้วจะ
บ่นทำไม
จะบ่นทำไม
บ้าแล้ว
สตาร์ทรถเหรอ
แต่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 
เล่นเอง
เดี๋ยวแล้วใครทำแบบ deepslate wall เนี่ย
ทำไมมันทำตั้งนานแล้ว
มันทำตั้งนานแล้วนะกำแพง
มันทำกำแพงขึ้นมาตั้งนานแล้วมันบอกอยู่ว่ามันจะทำโปรเจกต์ทำสวนสัตว์
กูโดนอีกแล้ว
ยัง กูหาที่กลับบ้านก่อนกูสาบินมา
ทำไมวะพี่
โอ้เราว่า
ฮิวหน่อยฮิวตกหลุมรักเธอ
อะไรวะเนี่ย
อ๋ออย่าเด้งอย่าเด้งเด้งเด้งดังเด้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 ง
นอนแล้ว ตี 3ทำไม จะตื่น6 โมงเหรอ
9 โมง
เหมือนกูเป็นริวจิตสัมผัสคุยกับวิญญาณอยู่ขอร้องนะพลอยนะขอร้องขอร้องนะเพื่อนนะถ้ากูไม่ได้ของจากมึงกูคงไม่รู้แล้วจะไปหาของที่ไหนแล้วเพราะมันหายากมากๆเลยแคลไซต์
เอามา เอาตังมา
พลอยพูดว่าอะไรนะ
เอาตังมา
กูไม่มีพลอยจะให้ใช่ไหมใช่ไหม
เอาเพชรมา
ขอร้องละพลอย พลอยขอเถอะ
ขอกันง่ายๆอย่างงี้เลยล่ะ
ใช่แล้วพลอยเราแค่ต้องการแคลไซต์ของเธอพลอยต้องการเพชรเท่าไหร่
พิเศษกล่องแรก คิดเป็น stack ละใดแล้วกันนะ
พ่อ
Narrator. Narrator.
ใช่ Narrator.
Use mouse cursor.
Narrator.
Use mouse cursor or tab
Narrator.
Accessibility settings.
มันไม่
Screen element 7 out of 10.
ลูกก็ล็อก
Steve Kung says meow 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 meow.
ปรับตรงไหนวะ
For love, Steve Kung says U R R U U R R U U R R U R.
อุ้ยพลอยพาเข้าประตูเลยแล้วพลอยพาเข้าประตู
น่ากลัว
ประตู Nether ตรงนี้กับน้องพลอย น้องพลอยจะพาพี่ไปไหน พี่อยู่บ้านนอกคนเดียวเงาเงาเป่าเปียวอยู่คนเดียวอย่า
ตกหลุมรักเธอ
อยู่ตรงนี้กับน้องฟุกอยู่กันมาตั้งนานแล้ว น้องฟุกอยู่ตรงนี้ น้องฟุกทำอะไร น้องฟุกสนใจมาห้องพี่ไหม
ทำไมรู้สึกเหมือนมีอะไรกำลังเล็งมาทางนี้วะตัวไหนวะ ผมสัมผัสได้ถึงพลังงาน
โอ้โหเอามาข้างบนด้วยโอ้โห
ไหนแก
ไอ้ฟุกอะไร
ไอ้พลอยแม่งหลอน
หลอนจริง หลอนจริง เฮ้ย
วาร์ปก่อนครับ
จริงเหรอไปกินลูกชิ้นก่อนเอ้ยคาตะลูกชิ้น
ตีหวัดครับ
บ๊ายบายไม่เอาลูกชิ้นเหรอ โรตีแผ่นใหญ่ๆไม่เอา
โรตีดิบ ไม่เอาโรตีสุก
จะโดนลุมที่หายเลยกูว่าพวกคุณคาใจแล้วผมพวกคุณมาเลยมาเต็มที่แล้ววันนี้
กูสามารถแบบสั่งตายระยะไกลแล้วมาสไลด์คิวปุ๊บ
มากูจะกลายเป็นบาบาทอส
มาเด่นมากันเฮ้ยบาบาทอส
บาบาทอส
บาทอจริงบา
บาบาทอสเหรอโอ้ยลูกหลงลูกหลงบาบาทอส
ไม่ต้องหรอก เดี๋ยว
เข้ามาก็นอนเลย
ฟุกไอ้สัส
ไอประตูเป็นบาเรียให้พี่รู้ไหมเนี่ย
เออใช่
ตีไม่ได้
ไม่ได้หรอกเว้ยแต่มึงต้องเข้ามาข้างใน
อุ้ย what the fuck ใครวะเนี่ย
Señorita
คำนี้ได้ยิน
เย็บป่ากระมัวกระมัวพลอยกระมัวพลอยกระมัว
ชาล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 าชาลาลาอินเด
เชฟะแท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 
ชอบสับลูกตรงไหน
นี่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 
เดี๋ยว โอ๊ยโอ๊ยเหี้ย
เจ๋ง
เปิดกล่องไม่ได้
โอ้โหแล้วนี่อะไรวะเนี่ย
เปิดกล่องเข้าไปทำไมมันเข้าไปหกตัวไอ้จ้า
โอ๊ยไม่กูไม่ใช่เคาน์เตอร์พี่ ขอเคลียร์ตัวพวกนี้ก่อน เดี๋ยวไอ้เชี่ย
ตัว shulker มันซ้อนกันได้ด้วยเหรอ
แต่เมื่อกี้พี่เห็น scaffolding สีม่วง
ผมก็เห็น
scaffolding สีม่วง
คือเอาจริงๆ คือมันยืนค้างยันลูกบวชลูกตายหลานบวชได้เลยพี่
กูไม่ให้มึงหนีกลับมาบ้านกูก่อนมาช่วยกูทำบ้านหน่อย
มาหาแล้วจ้าน้อง
อุ้ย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 อะไรเนี่ยไอ้ เดี๋ยวนี้มึง jump scare เหรอนะ
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่มันปีนเกลียวไอ้
เออปีนเกลียวอย่าลืมซื้อเกี๊ยวให้พี่ด้วยนะฟ้า
เฮียอะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันคือก็ไหนพวกกระรอนหายโอ้ยมึงเป็นอะไรกับผู้มึงเนี่ย ปุ๊ปุ๊ปุ๊
โอ้สวยจัด
อย่ามาซ่าที่บ้านกูมึงจำไว้ พุมึงพกพุไว้ทำเหี้ยนะ5 stack ในตัวนี่ มึงพกไว้ทำเหี้ยอะไรเอ้ย ใครมาอุ้ยตกใจ
ทำไมข้างข่าวตาย
คมคมเลย
คมจัดโอ้โหเฉียวอย่างงี้
แต่เมื่อกี้ข้างข้ายิงโดนแล้วไอ้โดนได้ไงก็ไม่รู้เฮ้ย
ข้างข่าวตายเฉยเมื่อกี้
คมคมมันคมสุดแค่นี้
ยังไม่เลิกยิง
เฮ้ยเฮ้ยคน
เสียวโดนลูกหลงมากเลย
จริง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 
เห็นใครวะ
แมวพี่ลักกี้
แมว
แมวมันไปร้องครั้งเดียวมันต้องร้องหลายทีแมว
แมวร้องหลายๆที
เมียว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 
ไหนอะ
ร้องไปแล้วไงเมื่อกี้
ไหนวะก็ไม่ได้ยินอ๋อใช่เหรอ
เมียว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 
โอ้วันนี้แบบแมวลักกี้ร้องหลายรอบอะ
แมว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 เงี้ยเหรอ
แมวแมวแมว
แข่งกันทำไมนี่นะครับมีหลายคนเขาถามมาว่าใครตายเยอะสุดในเซิร์ฟนะครับ ก็น่าจะไอเวนี่แหละ
เฮ้ย what the fuck ผมโดนพี่บอสข่มขืน
ไง
ช่วยนะครับข่มขืนใจผม
ไงขืนใจอะไร ไม่รู้มือนไปเอง
กระดักตบมึงอยู่ไม่รู้เหรอ
ดักตบ
ดักตบคนละหงุดหงิดไหวอยากตบหน้าไอ้กายแล้วจูบ
เฮ้ย
อะไรอยู่
ก็นี่ไงรับใหม่อนาคตเนี่ยอนาคต iSMP เนี่ย
อนาคตใหม่
จะเอาเปล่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 า
โอ้ยไป
อะไรน้ำปลาหวานอ่ะ
เออหนูปรับปรุงฟาร์ม แต่ก็ใช่ว่าจะไม่ต้องดูมันนะ ยังไงก็ต้องกลับไปดูมันอยู่ดี
อย่าลืมดูแลหัวใจพลอยด้วยนะ
อี
นี่มาแล้ว
มันบอกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่เว้ย โอ้ยประเด็นคือกูติดอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ช่วยกูด้วย กูออกไม่ได้
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เนี่ยมันลงไม่ได้เว้ยมันบอกว่ากูออกจาก combat area what the fuck เฮลิคอปเตอร์
อุ้ย โอ้โห
อุ้ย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 
อุ้ย material กาย material เอาไป
material
material material
ไปแล้วครับ
คุกกี้ไว้กินกับนมส่วนเธอไว้กินกับเราอุ้ยอ้าวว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 ้าว
เหี้ยเนี่ย
ไอ้อะไรเนี่ยไอ้ลิตเติ้ลยากุซ่าไอ้ ลิตเติ้ลยากุซ่ามึงจะตีนะมันมีปืนเฮ้ยมันเดินดิ
ไปเที่ยว
มันน่ารักจังวะ
ไม่มึงมาดูโกเลม
ดูโกเลมเหรอ
โกเลมบ้านมึงไง
ไหนวะเฮ้ยลาเก้ ไอ้เหี้ยลาเก้ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ
อ๋อนี่คือเราตกแต่งสปาเป็นธีมคริสต์มาสด้วยวิธีเนี้ยเหรอ
พี่เคยคิดว่าฟรีดอมมันจะเปลี่ยนร่าง
หมอดูตาม
เฮ้ยฟุกยา
ฟรีดอมมันมีจมูกอย่างนี้เหรอ
ไม่มี
อะไรวะ
ฟรีดอมมีจมูก
สงสัยนุ้ยยังไม่อยากสัมผัสชีวิตวัยแก่
ตายละรู้ไหมว่าแถวนี้มีคนแอบดูเราอยู่ เฮ้ย วิลเลเจอร์ช่วยจับหน่อย ไหนวะพลอยมึงล่องหนอยู่มึงรู้ไหมเนี่ย ตกใจ
ตกใจ
โอ้ยดู
เฮ้ยใครเนี่ย
เฮ้ยกูว่าหัวแปลกๆแล้วเว้ย
เฮ้ย
หนูบุกบ้านไปด้วย
หนู
บุกบ้านห้อง
เอาเราไม่เอาไปไหนเราไม่เอาเหล็กเหรอ
ฟุกมึงใช่ไหมฟุก มึงใช่ไหมหยุดฟุกหยุด
เป็นทีดีเลย
ฟุกหยุด
อะไร
ฟุกจุก
ใส่นี่ใช่ไหม
ฟุกกลับมา ไอ้ฟุก
อะไรวะ
ฟุก
โอ้ย
พี่พลอยมาแรงขวัญ
ฟุกนี่ไอ้เหี้ยมา
แมลงวัน
ใส่หัวแล้วเหมือนตัวอะไรบินกันอยู่คือแบบ what the fuck
ไอ้ฟุกนี่
พี่พลอยดูดิ
เอาหัวกูขึ้นมาดิไม่ขายไหนวะถูกพ่อฟุกไอ้เหี้ย
เหมือนแมงวันบินกันอยู่สองตัว
ไม่รู้จักโชกุบุสึป่ะลุง
แป๊บหนึ่งขอประมวลผลก่อนมันคืออาหารหรืออะไรวะ
มันคืออาหารมันคืออาหารมันคือเนื้อหมู
เดี๋ยวโชกุบุสึอาหารเหรอ
เอ้าก็พี่แซมว่าเขาบอกเนื้อหมูไม่ใช่หรอ เนื้อหมูโชกุบุสึโมโนกาตาริ หวานนุ่มระมุนลิ้นกินแล้วลิ้นสัมผัสเหมือนกับทัชน้ำ
อ๋อไอ้ครีมอาบน้ำไอ้
อยากได้บะหมี่ราดข้าวของหน่อยลักกี้
เขาบอกแล้วไงเกาเหลาพิเศษเส้นพี่ เนื้อหมูโชกุบุสึ พี่แซมอนขำเยอะจะได้มีกล้ามท้องไงพี่
เข้าของ อะไรวะเนี่ยโอ้
คือที่นอนกูเปียกไปด้วยน้ำหมดแล้วว่าไก่
ถึงก็น่าสนใจร้านหมูกระทะมีละหมาด
ใส่ไม่ดีเป็นลบหลู่ศาสนาเขาโอ้ย
พี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวพี่โดน
โดนเลย
เอาโดนเลยโดนเลยวะละหมาดปุ๊บหายไปเลย
เอาหายจริง
โดนอะไรไงลบหลู่ไง
โดน โดนเล่นของ
เรียบร้อย
พลังของการเอาล้ออ้าวกูก็โดน
พี่โดนทั้งคู่เลย
ไม่หน้า Discord กูหมุนไปแล้วไอ้เหี้ยเด็กวิ่งไม่หลุดแต่ Discord หมุนไปแล้ว
เชื่อต้องเชื่อ
พลังแห่งการเอาล้อ
นั่นไงไปแล้ว
พูดยังไม่ทันขาดคำเลยเมื่อกี้
อีกคนหนึ่งไปกูเชื่อนะไอ้กูเริ่มกลัว
ดิดมาแล้วดิดมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เย้
เอาล้อรถ
แล้วอย่าเดี๋ยวมันก็ลง
เหมือนแรปอะไร
โอ้ยดับโอ้ย
มาเรือทำไมใต้เรือมีน้ำวะ
แล้วใต้เรือเป็นก้อนเมฆก็แปลกไอ้สัส
มันตกปลายังไงวะ จานเบสสอนนี่จานเบส
ใช้สัญชาตญาณ
จานเบสเตสโซสโชดคู่กับจานโบสโบสโซเตส
โอ้ยปลากูขึ้นบกไอ้กาย
มึงใช้ภาษาแบบล้านลากับแฟนไหมง้าอู้อ้าอู้คุณอย่าไปบอกแฟนของผมนะว่าแบบผมไม่เคยพูดง้าคุณจะไปบอกเขานะกูจะพิมพ์ง้าไปแล้วพอแต่กูพิมพ์อ้าดีกว่า
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าต้องการรับอะไรดีคะ
กินข้าวต้มผมเอาข้าวต้มห่อมาเองครับ
อ๋อลูกค้าเอาข้าวต้มห่อมาเองเลยเหรอคะ
ครับมาแค่นั่งฟรีครับ
อ๋อนั่งฟรีเหรอคะโอเคค่ะคุณลูกค้าไม่คิดจะหันมาคุยกับพนักงานบ้างเหรอคะ
ไม่ได้ครับผมเป็นโรคคอเอียงครับ
อ๋อเป็นโรคคอเอียงเหรอคุณลูกค้าได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณลูกค้าทางนี้ก็ได้ค่ะ
ลุงแม่งโคตรสวยเลยใช่
ลุงโคตรสวย
อุ้ย
ใครนั่งอยู่ตรงน้ำตกวะไอ้ฟูกเหรอ
นักท่องเที่ยวเปล่า
แอบเนียน
มันเหมือนไอ้นี่เลยลุงตกปลาเอาไปตกปลาไปด้วยโอ้โหบีเวอร์ไปคืนกัน
อะไรเนี่ยพี่ฟุ๊ก
ไม่เห็นเหมือนบีเวอร์เลย
นี่บีเวอร์อยู่นี่
ก็มันไม่มีแล้ว
ไอ้นั่นไม่ใช่บีเวอร์ไอ้นั่นไม่ใช่บีเวอร์
นี่พี่ฟุ๊กบีเวอร์อยู่นี่
นี่ไงแหวกแหวก
เป็นไปนะ
แหวกแหวก
อะไรอ่ะ
realistic เป็ดเงี้ยลักกี้
ว่ายมาหน้ากล้องดิ
ขณะนี้ผมอยู่ในบ่อน้ำทางตอนใต้มันเป็นที่อาศัยของเป็ดเขียวจำนวนมากหนึ่งในนั้น โอ้แม่สาวน้อยสายตาที่มันมองไปทางนั้นสิมันช่างหน้าหวานเหลือเกินไอ้ที่พายเรือ
อยู่
หมดแล้ว
เฮ้ยหมดใครหมดใคร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมช่วย
เฮ้ยเดี๋ยว
ช่วยอะไรกันก็
เอาเรียบร้อย
ไอ้มันเล่นได้พร้อมกัน4 คนเลยเหรอถอดปีกอะ
ถอดปีก3 2 1ไปเลย
ก็มาจีวะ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 เฮ้ยเดี๋ยวทับลายทับลายทับลายชิบหายแล้วลักกี้โอ้ยเกือบ
แป๊บนึงผมแยกไม่ออกอันไหนมันเดินได้วะ
ไปแล้วไป
ติ่งเชอติ่งเนี้ยติ่งเนี้ยติ่งเนี้ย
โอ้ยเหี้ย
เมื่อกี้ขำอะไรขนาดนั้นน่ะ
ตาย
ก็มึงดูเลย
อันนี้คือ
ติ่งเนี้ย
โอ้พี่มาติ่งแนทติ่งแนทอะไร
หมอลบ
ฮะ ไอ้อะไรเข้าอะไรอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะนับก่อน
ไปเลย
เล่นดีเผลอนี่หว่า มาจิวะมาจิวะเฮ้ยลักกี้ไอ้เหี้ยเอาแล้ว กูโดนปาดคู่ไอ้สัส
เฮ้ยเกือบไม่รอดเกือบไม่รอด
เอ้ยติ่งเน็ต
ติ่งเน็ตเอ้าเรียบร้อย
มีคนนึงชื่อเล่าปีชื่อเล่าเก่าชื่อเล่าใหม่
จากตัวนี้ออกเหรอ
เล่าปีเล่าเก่าเล่าใหม่เนี่ยไปกินเหล้ากันเมามากแต่ว่าเหล้าปีกับเหล้าเก่าเนี่ยไม่เมามีแต่เหล้าใหม่เมาถามว่าสามคนเดินผ่านสะพานแคบๆใครจะตกสะพาน
มีคนตกสะพาน อะไรพี่
ฟุกดูม้ามึงด้วยฟุก
เอาม้าไปไหนแล้ววะ เอาไปไหนวะ เอาทำอะไรเนี่ยโอ้โห
มันโดนแครอทกู
โอเค
พี่ฟุกลงจากม้าพี่ฟุกลงจากม้า
ฮะ
เออลงจากม้า
เฮ้ย เอาไปตามมา
สุปม้าสกัดไปแล้ว
โอ้ย เกินไป
อะไรวะเนี่ย What the fuck
จังหวะนี้คุณนุ้ยอยู่ที่หนึ่งนะครับผม
ไอ้กายมันเมาเลยทำไม
อะไรยัง
จังหวะนี้คุณ
ฝากด้วยพี่นุ้ยไปแล้ว
ไปเลยเดี๋ยว
เดี๋ยววะจังหวะนี้คุณนุ้ยนำอยู่ที่หนึ่งผู้ชิกายตามมาที่สองแซงฟุกมาแล้วนะครับจังหวะนี้เขาจะทำได้หรือไม่เขาจะทำได้หรือไม่แซงไปแล้วนะครับจังหวะนี้
พี่วิ่งหมุนตัวด้วยโอ้
ม้าผมมันวิ่งหรือคานวะเนี่ย
ฟุกช่วยเอาลามะลงหน่อยดิบินแม่นไหม
ทำไง
บินแล้วก็นั่งบนลามะบินแล้วก็ตัวไหนก็ได้เอาลงเลยเอาลงให้หมด
เอาลงไง
ก็ปลดเชือกข้างบนเห็นไหม
โอ้ยมันจะตายไหม
กดโดนไหม ไม่ก็จะให้มันตายไงมันไม่ได้เอาไว้อะ
ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
เล่นมันน้อยจังโอ้โอ้โอ้โอเคโอเคเซิร์ฟด้วยเซิร์ฟด้วยโอ้โอ้โอ้
โอ้ยมันเป็นที่เน็ต
เออ เดี๋ยว ต้นไม้สูงแค่นี้นะ
ตอนแรกนึกว่าฟุกจะไม่ติดกลับแล้วเมื่อกี้คือแบบยืนมองไกลๆแล้วนะคือแบบมองหน้าคือแบบคือรู้กันแล้วว่าเอ้ยแม่งไม่ได้แอมแล้วแน่เลยสรุปมาอีกตัวหนึ่งอ้าว
ไม่ไปนะพี่พลอยผมไม่ไปนะ คุณชิเกอร์คุณชิเกอร์หน่อยดิ
ขุดยังไงมันขุดไม่ได้มันติดกันสองอันเลยนะกายป้า
ไม่ใช่ประตูที่มันเป็นหน้า
ของปะเดี๋ยวขุดพร้อมกัน1 2 3อ่ะ
เอ้ยไม่มีต้องให้ลุงขุด
ไกลมาพี่มา
ลุงนับ
อ่ะนะ1 2 3
เฮ้ย
เชี่ย
โอ้น่ากลัวเลย
หนูอยากกลับบ้าน
เฮ้ยสู้
ไป
สู้เหรอ
โบ๊ะหายไปแล้วผมชนะแล้ว
ไอ้ฟูฆ่ามันเหรอ
ใช่ผมฆ่ามันเองผมกลับแล้วบ๊ายบายทุกคนโชคดี
ไม่เกิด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 
ชอบจังหวะการในนี่จังเลย
เอาอีกแล้ว
นั่น มันได้ยินมันได้ยิน
เกิดไหมเกิดไหม ไม่เกิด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 
ไม่เกิดไม่เกิด
หรือว่ามันเบื่อแล้วเปล่า
เอ้ยเอ้ยมันเบื่อดีละ
อ้าวแล้วทำไมลุงลงรูนู้น
ไปขุดเลยไปขุดเลยมันไม่เกิดมันไม่เกิด
ไม่เกิดน้ำเหรอ
ใช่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 
อ้าวนิ่ม
อุ้ย
เฮ้ยไม่เกิดไม่เกิดไม่เกิด
ไม่เกิด
ไม่เกิด ไม่เกิด ไม่เกิดไม่เกิดไม่เกิด
ฮะ อะไร
จริงเหรอ
อะไรมาแล้ว
ไอ้กายกรีดเหรอ
ฮะ
เมื่อกี้ไอ้กายกรีดใช่ไหม
เฮียมีลูกคอด้วยเหรอ
โคตรปั่น โอ้ย เพลงมันสะดุดเพราะอะไรมันเป็นที่เซิร์ฟหรือเป็นที่เน็ตกู
มันสะดุดมันสะดุดเลยไม่มีอะไร
ไม่มันเป็นเพราะเซิร์ฟหรือเป็นเพราะอะไร
มันน่าจะ lag
หรือว่าเพราะมันกดซ้ำ
มันน่าจะ lag อ่ะ
ไม่เพราะนี่เน็ตไม่ค่อยดีไงเลยแบบไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเซิร์ฟหรือเป็นเพราะกูหรืออะไรงงเลย อ๋อ
เป็นไง lag อยู่ปะ
lag หน่อยๆมันมีบางช่วงมัน slow motion
ปุ๊กไม่มีหรอกแมงกูปะมีแต่ mango
แต่ที่นี่ไม่มีอะไรหรอกนอกจาก monkey ไม่มี
มีเพลงด้วย
แต่มันจะแค่นั้นจริงเหรอ
4.5 ใหม่ The Sim 5 พร้อมเด่นพร้อมเด่นเฮียมาพี่ปันขาย The Sim 5 1 2 3
The Sim 5ใหม่
โอ้
เหมือนว่ะ เหมือน
แบบ live service
ลัคกี้ไม่กัด
ไม่กาก
ไอ้ คุณสตีฟคุง
โอ้
เตาปฏิกรณ์ของคุณเนี่ยทำให้ iSMP Citizen ของเราเนี่ยเดือดร้อน เพราะว่าสภาพแวดล้อมของเมืองเนี่ยเปลี่ยนไป รุนแรงมาก คุณรู้ใช่ไหมว่าเตาปฏิกรณ์ของคุณเนี่ยมันรุนแรงมาก
เอาชุดไปใส่กันไหมเดี๋ยวมันระเบิด
โอ้โห
นี่มันชุดแปลก
ไม่ได้ครับ
คุณเอามาจากดาวพฤหัสจันทร์ศุกร์หรือเปล่าคุณเนี่ยมามั่ว
What?
ดาวพฤหัสจันทร์ศุกร์ไงไม่เคยได้ยินเหรอมันดาวใหม่เพิ่งระเบิดเมื่อกี้
ระเบิดเมื่อกี้
ระเบิดเมื่อกี้
เอาเวละ
ไป
ไม่แหละเราจะได้เมสกับเขาบ้าง
พี่บอกเพชร
เอ๊ะนั่นอะไรเนี่ย
ฟูฟูฟูอยู่
บุลี่เลย
โอเคครับพร้อมแล้วครับ ก็เชิญท่านประธานจุดเทียน
ซ้ายจุดขวาก่อนนะ
จุดซ้ายขวาครับผม ไหนซ้าย เฮ้ยลมมันแรงเหรอปิดหน้าต่างโบสถ์หน่อยดิ ที่ผายพายุเข้าเหรอ